ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้ทุกท่านอยู่กับคุณครีมนะฮะตอนนี้เรารายงานสดงานประเพณีบุญเดือนสี่ที่สองของสี่ก็คือบุญพเวทของเมืองสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ทุกท่านอยู่บรรยากาศสดๆนะฮะที่วัดรังสีชัชวาลอยู่ตรงไหนของเมืองสมเด็จคือถนนเทียนนนท์เยื้องกับไปรษณีย์ อำเภอสมเด็จนะฮะตอนนี้ ทุกคนในเขตเมืองสมเด็จทั้งหกชุมชนนะก็จะนำต้นกันหลอน นะตอนนี้กำลังแห่นะฮะเออคนเยอะมากเลยตลอดทั้งวันนะฮะวันนี้ก็มีโรงทานต้องขอบคุณโรงทานของนะเจ๊นาง นะเฮียปอด้วยที่มีแล้วก็แม่สมใจด้วยแม่สมใจลูกชิ้นหนึ่งร้อยโลนะ ก็ ก็จะมีทอดมันปลากราจากแม่น้อยแล้วก็มีนะคะไก่จากเจ๊นางแล้วก็เฮียปอด้วยนะฮะวันนี้ก็ร่วมทำโรงทานกันนะฮะวันนี้บอกเลยว่า บรรยากาศ ที่วัดรังสีชัชวาลของเรารู้สึกว่าคึกคืนมากนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ โอเค อันนี้จากชุมชนหมู่ห้านะ เราก็ได้รถนะคะแห่จากชุมชนหมู่ห้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนอกจากนั้นก็มีการใส่บาตรกันนะครับใส่บาตร ใส่บาตรเงินนะครับ พี่น้องร่วมทำบุญน้ำกันนะครับ พี่น้องก็มาหลายครับสำหรับมื้อนั้นครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการสอยดาวครับสอยดาวจกไห้นะครับรับของรางวัลกันมากมายครับเพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรครับของต่างๆนะครับพี่น้องจับรางวัลกันนะครับอันนี้เป็นชุมชนหมู่ที่สามกับหมู่ที่สิบมาแล้วครับ
ที่พี่น้องกำลังเห็นนี่คือ เป็นแห่กันหลวนของ หมู่สิบและหมู่สามครับหมู่สิบและหมู่สามครับ กำลังย่างเข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นรอบแรกครับรอบแรก เฮ็ดเฮ็ด
ครบสามรอบแล้วครับ ก็สิมาเอาต้นดอกเงินหรือว่าต้น กันหลอนนะครับมาถวายพระนะครับ มาถวาย พระเพิ่นอันนี้ก็มี หมู่สามหมู่สิบนะครับมา ช่วงนี้มาถวายครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกอยู่ครับเพิ่นสิเพิ่นเข้ามาก็มีครับ เพราะว่าผู้มาก่อนมาหลังนะครับผู้มาก่อนก็ถวายก่อนนะครับ ผู้ใดมาทีหลังก็ถวายทีหลัง อันนี้ก็รับศีลพรแล้วครับช่วงนี้ก็ได้ถวายพระ รับศีลพรครับรดน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของครับ หลังจากนี้ก็สิเข้าไป วัดจักหน่อยครับเข้าไปด้านในวัดจักหน่อย ว่าจะไปกราบพระนะครับก่อนสิ กลับบ้านนะครับก่อนสิกลับบ้าน อันนี้คือด้านในครับของวัดรังสีชัชวาลครับพี่น้องครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ นี่คือวัดรังสีชัชวาลนะครับ บัดนี้ก็ผมก็สิได้ไปกราบพระจักหน่อยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ สาธุครับ จากนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านในวัดจักหน่อยครับว่าเป็นจั่งใดครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านในวัดรังสีชัชวาลนะครับ พวกแม่ออกเพิ่นก็อยู่ข้างในก็มีครับเพิ่นก็
วัดรังสีชัชวาลครับ
เฮ็ดอันนั้นอันนี้นี่แหละครับหลายอย่างหลายแนวอยู่ รวมได้เงินกับสอง
ครับอันนี้คือด้านในของวัดรังสีชัชวาลครับพี่น้องเบิ่งด้านในครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับสำหรับมื้อนั้นครับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปข้างนอกอีกจักหน่อยครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปว่าจะเป็นอย่างนั้นคอยติดตามชมกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม